สวัสดีครับชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวเรือบรรทุกสินค้าของเรานั่นเองนะครับทุกคนอยู่ที่ทะเลอันดามันนะครับทุกคนนะแล้วก็ต้องขอโทษนะครับเมื่อกี้ไม่ใช่การแสดงนะทุกคน คือแบบก็แบบอยู่ในทะเลอันดามันจริงๆนะลองไปดูลองซูมลองไปดูลองหันไปดู นั่นไง เป็นไงทะเลอันดามันของพี่เองพี่ก็สร้างไว้ประมาณ100 ล้านปีที่แล้วอะครับตอนนี้พี่ก็อยู่ประมาณ 4,000 ล้านล้านล้านปีอะครับทุกคนก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่นะแล้วเราไปเจอกันที่เราอยู่แบบเรือบรรทุกสินค้ากันเลยนะครับทุกคนไปกันเลยไป ตอนนี้นะครับเราได้มาถึงที่แบบ ทะเลอันดามันของพี่แล้วดูส่งไปดูลองไปดูดิเห็นไหมเนี่ย พี่ชอบซูเปอร์เกมไปด้วยดูดิชอบซูเปอร์เกมเขาลงไปแบบ ไปทำทะเลอันดามันไม่เชื่อทุกคนดูซูมไปเหรอเห็นไหมมันจะมีขวดน้ำอยู่ข้างล่างซูมขึ้นมาดู นี่เป็นไง เป็นไง เป็นไงทุกคนเป็นเรือบรรทุกสินค้าของพี่เองก็ไม่อยากจำโม้ เป็นไงโอเค มาดู นี่นะครับทะเลอันดามันของพี่ มันก็จะเป็นแบบมีแบบเป็นสีเหลืองสีดำไปประมาณนี้นะ
อันนี้คนท่อไอเสียนี่
ใช่ขอโทษไอเสียเอ๊ะ ขอโทษไอเสียรถมันจะมาได้อย่างไรทะเลอันดามัน
ไอ้มันล้ำสมัยแล้ว
อ๋อล้ำสมัยแล้วล้ำสมัยแล้ว โอเค ดูช่องซูเปอร์เกม
เคยไปฝรั่งเศสไหม
ทำไม
ที่มันจะมีเรือยาวๆให้เขาหนังอะ
อ๋อทำไม ไม่เป็นเรืออะไร
ไม่รู้เขาเรียกเรืออะไร
คลิปนี้ก็ไม่มีสาระเหมือนเดิม
เอาเพิ่งถาม
คลิปนี้ก็ไม่มีสาระเหมือนเดิมนะครับทุกคน
ก็ชิวๆไปนะ
ชิวๆไปนะทุกคน
แต่กูจะไม่ชิวแล้วนะ
<laughs> อู้ดูทุกคน
จะไม่ชิวแล้วนะ
เฮ้ย
ก็จะไม่ชิวแล้วนะ เอาใครก็ได้ไม้ให้กูหน่อย
ไม้ หาไม้ให้ช่องซุปเปอร์เกมก่อนครับ นี่นะไม้
มาถ่ายยังแล้วกูคือมาถ่ายกู
ทะเลนะ
คนเล่นไม่ดีก็มาถ่าย
มา
ยาวซะเหลือเกิน ก็จริงๆแล้วมึง
อะไร
ไม้มันก็ยาวซะเหลือเกินเนาะ คนละทนเลยไอ้ชีวิตกู มึงเอาไม้มาดิ
ไม่
เรือมันจะจมแล้วเฮ้ย น้ำหนักขึ้นฝั่งเลย โอเคครับท่านผู้ชมข้อสรุปของคลิปนี้ก็คือเกือบตาย
เกือบตายโอ้ยมดกัดมดกัด โอเคนะครับสำหรับการรีวิวเรือดำน้ำข้างบ้านอยู่ ทะเลอันดามันของเราก็จบไปเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย